โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ PB อัปเดตนะครับ ไม่ใช่สิ ก็เป็นพวกเมื่อวานนะครับที่อัปเดตนะครับ ผมก็ได้เข้ามาดูหน้าเว็บนะครับว่า PB อัปเดตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันเลยครับ โอเคครับ เรามาครับ ก็กิจกรรมครับ รอบเดือดครับ แข่งขันครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเกมอัปเดตอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็มีเสื้อ มีบัตรเติมครับ แมส มีหมวก โอ้แล้วก็เป็นแพ็คเลยครับ ก็ซื้อเลย เฮ้ย เหมือนอะไรนะ เย้ หัวกระสุน Hero Point เสริมแกร่งครับ เราต้องโดนครับ เราต้องโดนครับ ก็เราได้เติมเข้ามาแล้วนะครับ อ่า เป็น หมื่นสองนะครับ กลมๆเป็น หมื่นสอง แล้วกันนะครับ แล้วก็ซื้อไปเลยครับ เอาเซต โอ เอ นี่แหละ ก็ เก้าพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เจ็ดวัน เซตนี้นะครับผม กดเข้าไปดู กระสุน Hero Point เสริมแกร่งครับ แล้วก็ โอ เอ เก้าสาม ครับ ไม่รู้มันอ่านอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าข้ามไปละกันนะครับ แล้วก็หน้ากากหนึ่งอันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้อไปเลย ซื้อครับ บัส เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลยครับทุกคน
ใช่เอาให้ได้
เขาโนซองเขาไม่โนแจ็คแฮมเมอร์นี่ตอนไหน
เออ
ลูกซองก็คือแจ็คแฮมเมอร์เหมือนกันเลย
แต่มันไม่ใช่ลูกซองเหรอ
ไม่ใช่มันคือซองรัว
โอเค
มันคือซองที่อะไรเนี่ย
Headshot.
ยาวยาวตัวนึง
เฮ้ยเอาวะตัวเปลี่ยนวิกฤตอ่ะ
ใช่เลย
เฮ้ยปืนพี่มี
ไอ้ตอนไหนของแถวยิงมาดิ
วิกฤตให้เป็น
แอลแน่แอลแน่
เจ็ดห้า
Chain headshot.
ตายละเหลืออยู่
เออสองตัว
Chain headshot.
นั่นแหละออกปาดปาด
มั่ว
ที่ไหนกันอยู่นั่นแหละหลังเอ๊ะน่ะปาดดิ
Chain killer.
ยิงครับก่อนยิ ตั้งก่อน
Headshot.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนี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 
เราเราใจตุ้ม บีวางบีเลย
เย็ดเค หกดาวแล้วว่า
เดี๋ยวมึงพูดเดี๋ยวมึงก็แตกเก้าที่เจ็ดกันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยววางเลย
เฮ้ยน้องจิตใจน้องทำด้วยอะไรทำไมน้องไม่ยิงมาน้องไม่ยิงมาทำไมน้องยอม
ทำเพื่อเรียก
เพื่อทีมทำเพื่อทีมไง
ทำไมต้องวางมุมนี้น้องไม่เข้าใจวะมุมปิด
Bomb has been planted.
วางแล้ววัดหัวเลย
พี่ อันนี้เปิดมุมมองอย่างพี่หมอบได้หมอบได้
เออเปิดมุมมองทำไม
ไม้ขึ้น ไปแล้วมุก
Chain killer.
จะเรา
เป็นไฮไลท์ต้องไฮไลท์ คลิปเลยตัดคลิปเลย
แต่คิวเลย
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย
ตัดตัดตัดที่ทำยิ้มได้ออกไป
เออ
เออ
ตัดที่กูไอ้ช็อตที่กูโชว์โหดแม่งตัดด้วยนะเนี่ย
แค่เอสมาสามแล้ว
อย่าดันอย่าดัน
Headshot.
ได้เลยผมได้เอสมาสามแล้ว
โอ้มันยิงหลังกูหลังเอ
ไอ้ การอะไร ยามีนะสปาย
คือจอห์นวิก เอ้ย จอห์นวิกก็ตาย เห็นแค่ที่หัว
เฮ้ยร้านผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสีย
ปลาร้าผมปลาร้าผม
เดียว
Okay, let's go.
ปลาร้าผม ไม่เล่นด้วยละ
ไม่ตั้งใจ
ไม่เล่นด้วยละ
หลังเอหลังเอออก
Headshot.
แอลเฮ้ย
ได้
Fire in the hole!
ทำไม
Chain headshot.
ห้องไม้ตาย
Triple kill.
เอตัวท้าย
ไฮไลท์ว่ะ
Chain killer.
เดินลง
เออ
ไม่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 
เฮ้ยโอ้แม่งเอาจ่า
All right, let's
มันไส้ไม่ให้เล่นซอมบี้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
เชื่อมตัด
ไม่ไม่
หลังเอออก
กูไอ้สัตว์
ปาระเบิดบีบแล้ว
Headshot.
เจ็บมากพี่เจ็บหนักเลย
โอ้โหมันเหลือสามตัวไอ้เหี้ยเข้าไม้สองเข้าไม้สองเลย ไม้สองเลย ผมไม่เห็นโอเคไหม นี่ไฮไลท์ต่อไหม
ไฮต่อ
ไฮไลท์ต่อ
ร้อยสามสองอ่ะ
Bomb has been planted.
ไอโอ ไอ้ยี่ตายง่ายๆวะไอ้เหี้ย ไอ้บทจะมาก็มา
เออ
ไอ้เวรดิ ตัดเลยไฮไลท์ตัดเลยปิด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 คลิปคลิปนี้เลย
Bomb defused.
ไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้ไม่มองไม่เห็นไอ้เส้นกระสุนเลย นึกว่ามันยิงทางอื่น
Fail.
ยีบหายบทจะมาก็มาไอ้เหี้ยบทจะตายง่ายตายง่ายเนาะ
บทจะแตกก็แตกง่าย
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
ระเบิดของตัวนี้นะเจ็บมาก
ไม่ยินคุณมาไม่เจอ
ยังชิ
ในเอมีอยู่ หน้าเอ
ไอ้ อยู่บน
โอ้ยเฮีย
อยู่บักอยู่บัก ไปอยู่
อยู่ไหนนะ
โยงไม้โอ้ย โยงไม้ตัวท้าย
ตกใจเลยบักอยู่ไหนวะ
เสาล่มเสาล่มเสาล่ม
Bomb has been planted.
หวังเขาหวังดี
All right, let's move out.
อะไร
เขาหวังทีมนี้ฝั่งนู้นตัวนั้น
ใช่
ไปแล้ว
ครับผมที่วางที่วาง
บียาวบียาวห้องห้องยาวบีห้องยาวบี ห้องยาวห้องยาวบีห้องยาวบีมี
ไม่เกิดขึ้นดีแต่
ไปที่
มาแล้วน้องหมารถถัง
ไอ้ผมวางเอนะผมวางเอ
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
วางเอให้
โอ้โหที่นี่แม่งโหดเว้ย
ไม้สุดท้าย
Bomb has been planted.
มาทำอะไรกันเลย เรียบร้อยแล้วไหน
ตายแล้ว
มาลงมาแล้วโดดได้หน้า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  ไอ้เหี้ยนี่มาโคเชื่อปะ
มาโคไม่รู้แต่ว่ามันยิงหกตายสี่แล้ว
Bomb defused.
มาโคไม่รู้แต่ว่าไอ้เหี้ยยิงสิบหกตายสี่แล้ว
Mission fail.
แบบนิ่งเลย
All right, let's move out.
แบกโคตรเลยแบกจนหลังหักไอ้เหี้ย
ก็มันกดค้างก็
ทำไม
Fire in the hole!
โดนหัววะ
เคาน์เตอร์เอมี
แบบมันตายแล้วตัวแบบมันตายแล้ว
อีกตัวนึงตามอยู่หน้าประตูเลยหน้าประตูเลย มันแอบอยู่ข้างประตู
พี่ไง
ที่วางตัวไหน
วางบี ท้าย
ช่วงไหนนะพี่
B
ที่วางบี
Bomb has been planted.
ไม่ตายว่ะ
จะตาย
มาขนาด
Double kill.
โอ้ทำดี
ที่นั่นแบกจนหลังหัก
แบก
Red team win.
เอ้ยอยากจะต่อ
แบก
เพื่อนบอก